โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านเลยนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาดูในส่วนของการ spoil กิจกรรมที่จะเข้ามาในเดือนมกราคม เพราะว่าเขาประกาศมาแล้วนะครับว่าตัวของ raid boss ตัวนี้เนี่ยน่าจะเข้ามาในเดือนมกราคมนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นบอสคิเมล่าซึ่งบอสคิเมล่าเนี่ยมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือมันจะมี 3 ธาตุเลยธาตุไฟธาตุน้ำธาตุพืชนะครับก็คือ 3 สีแหละเขียวแดงน้ำเงินประมาณนั้นนะครับหลักๆการเซตทีมการใช้ตัวละครหรือว่าการอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวคลิปวิดีโอเนี้ยเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูในส่วนของคลิปของคุณคุกกี้เหมือนเดิมเขาใช้ตัวละครอะไรในช่วงต้นเกมแล้วก็เขาเซต auto ในการผ่านด่านอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยของรางวัลมันดีมากน้อยแค่ไหนด้วยนะครับเนาะก่อนที่เราจะไปดูด้วยกันเผื่อใครนะครับหาในส่วนของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะว่าร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 3 ปีแล้วก็ร้านของเขารับเติมทั้ง Black Clover M Free Fire RoV และรวมไปถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับแล้วก็เผื่อใครหากลุ่มในส่วนของ Black Clover M อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายและเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันครับโอเคมา อันดับแรกเลยง่ายๆนะครับบอสตัวนี้เนี่ยจะต่างจากบอสโกเลมน้ำแข็งบอสโกเลมน้ำแข็งเป็นบอสที่ต้องโจมตีเก็บแต้มแข่งคะแนนกันใช่ไหมแต่ว่าบอสคิเมล่าคล้ายๆกับบอสโกเลมไฟครับในการฆ่าของเขาเป็น turn ๆไปเลยนะแล้วก็ตัวของบอสคิเมล่าเนี่ยนะครับการจัดทีมของคุณคุกกี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้มันนานแล้วนะสังเกตว่าเขาเนี่ยผ่านสูงสุดแค่ด่าน 5 ประมาณนี้นะครับแล้วก็การเซตด่านเนี่ยนะครับเขาจะใช้ทีมเนี่ยทีมแรก phase แรกเนี่ยเป็นทีมนี้ ก็คือมีชาร์ลอตมีตัวของยูโน่ร่างชุดว่ายน้ำมีวิลเลียมแล้วก็มีไอตัว อาเคียโต้นะครับอาเคียโต้เนาะเป็นตัวตีบอสเหมือนกันแล้วก็ phase 2เนี่ยจะเป็นตัวของโลตัสตัวของ ฟินลันแล้วก็ตัวของวันทอสแล้วก็ตัวของวิลลี่ตัวของจูเลียสนั่นเองนะครับนะหลักๆเขาจะใช้ทีมนี้แล้วก็การเซต auto skill เนี่ยนะครับเขาจะเซตเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูนะการเซต auto skill ของทีมแรกเนี่ยเขาจะเซต auto เป็นแบบนี้เลยนะประมาณนี้แล้วก็การเซต auto ทีม2เนี่ยเขาจะเซตเป็นประมาณนี้เผื่อใครอยากเซตด้วย แล้วก็ของรางวัลเนี่ยนะครับของรางวัลเนี่ยอันนี้เป็นของแลกรายวัน ประมาณนี้นะครับสังเกตว่ามันจะมีตัวของแต้มเหรียญตัวเนี้ยให้เราแลกด้วยประมาณนี้แล้วก็จะมีเหรียญตรงเนี้ยเอาไว้แลกซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นการ์ดระดับ SSR หรือเปล่านะ นะครับสามารถซื้อได้1อันน่าจะเป็นไม่การ์ดก็เป็นตัวของไอตัวชิ้นส่วนอเนกประสงค์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับประมาณนี้นะอันนี้คือบอสตัวนี้แล้วก็ตัวนี้สังเกตครับมันจะมีตรงนี้ ตัวนี้เดี๋ยวลืมตรงนี้อันข้างล่างเนี่ยจะเป็นเราสามารถเลือกการ์ด skill ระดับ SSR ได้นะครับตัวนี้นะ เลือกการ์ดได้นะครับประมาณนี้ ว่าเราจะเลือกอ๋อมันสุ่มมันไม่ได้เลือกมันเป็นสุ่มครับมันเป็นเปอร์เซ็นต์มันเป็นสุ่มนะมันเป็นสุ่มไม่ใช่เลือกนะครับเป็นสุ่มนะอ๋อมีโอกาสเป็นเปอร์เซ็นต์แสดงว่าเป็นสุ่มครับนึกว่าเป็นเลือกนะครับก็หลักๆของรางวัลเนี่ยจะมีประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็นอันนี้เขาเปรียบเทียบกับตัวของแบบว่าบอส dungeon โกเลมอะนะครับ ก็คือหลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันนะครับว่าแบบเฮ้ย mechanic การจัดทีมการจัดอะไรประมาณไหนเพราะว่าคลิปนี้มันนานแล้วประมาณ3เดือนก่อนเดี๋ยวผมให้ดูคลิปล่าสุดแล้วกันอันนี้เป็นคลิปล่าสุดที่เขาจะมี gameplay ในการเล่นด้วยซึ่งปัจจุบันด่านที่6แล้วเซต item เนี่ยหรือว่าการจัดด่านเนี่ยจะจัดแบบใหม่นะเมื่อกี้เราดูเมื่อประมาณ3-4 เดือนก่อนใช่ไหมครับอันเนี้ยเป็นประมาณล่าสุดเลยก็คือจะมีแอสตาล่างตัวของล่างปีครึ่งปีศาจเอาไว้ phase แรกชาลอต โกดล่างชุดว่ายน้ำแล้วก็วิลเลียมหรือว่าหัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณสีทองแล้วก็ phase 2เนี่ยเป็นตัวแทบจะเหมือนเดิมเลยนะครับเนาะเปลี่ยนแค่ตัวของไอตัววันทอสเอาเป็นโนเอลใช่ไหมก็คือจะมีตัวของจูเลียสนะครับมีตัวของฟินลันมีตัวของโนเอลมีตัวของโลตัสประมาณนี้อันนี้คือทีมที่เขาใช้ผ่านด่าน6แสดงว่าด่านค่อนข้างยากนะสังเกตด่าน6เนี่ยพลังยัง 230,000นะเท่ากับด่าน7ของโกเลมไฟเลยนะครับเนาะหลักๆบอสตัวนี้ mechanic ของมันคือแบบว่าตัวของบอสเนี่ยมันจะมี3สีสังเกตตัวเนี้ยมันเป็นสายควบคุมสีแดงใช่ไหมพอมันโจมตีไปเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนหัวด้วย มีการเปลี่ยนหัวเห็นไหมเป็นสีเขียวแล้วเห็นไหมเป็นสีเขียวแล้วสังเกตเมื่อกี้จากตอนแรกเป็นสีแดงกลายเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะเปลี่ยนหัวถ้าเราแบบสู้ไม่ได้ก็เล่นใหม่ประมาณนั้นนะครับก็หลักๆสังเกตบอสเนี่ยมันจะเป็นทั้ง3สีเลยเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย บอสมันค่อนข้างเก่งอยู่เหมือนกันพอสมควรถามว่าเราสามารถใช้ตัวอะไรที่แบบชนะบอสได้ไหมเอาตรงๆนะใช้ทีมไลอาก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ทีมแบบตาม ของเจ้าของคลิปคุณกุ๊กกี้ก็ได้นะเราสามารถใช้ไลอาก็ได้เพราะว่าผมเห็นคนไทยเดี๋ยวที่เขามาแชร์คลิปกันเนี่ยที่เขาฟันบอสไอตัวคิเมล่าทีเดียวตายเนี่ย เขาก็ใช้แบบว่าไอตัวไลอามันจะเป็นเซตทีมไลอา ตัวของฟินลันตัวของ ไอตัวชาลอตร่างธรรมดานะครับตัวชาลอตร่างธรรมดาก็คือชาลอตร่างแรกเลยแล้วก็ตัวของน้องแซลลี่ประมาณนั้นครับมันจะเป็น3ตัวนี้นะก็เนี่ยยังใช้ตัวของชาลอตร่างนี้เหมือนเดิมแล้วก็ตัวของไลอาเนี่ยก็สามารถใช้ได้แต่ว่าเราต้องรอให้มันเปลี่ยนหัวเป็นหัวสีฟ้าก่อนนะค่อยสับนะครับก็คือหลักๆ mechanic มันจะประมาณนี้เลยกันเราสามารถสลับทีมเนี่ยใช้ตามที่แบบว่าเราต้องการได้นั่นแหละเพราะว่าบอสมันเป็นบอส3หัว3สีไงสามารถเปลี่ยนสีได้เรื่อยๆแล้วก็จัดตามที่แบบว่าเราถนัดตามที่เรามีตัวละครก็ได้นะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ผมต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ